Garmin Venu 4 นะครับ มีให้เลือกทั้งหมดขนาดทั้งตัว 41 มิลและ 45 มิล ตัวนี้นะครับก็เป็น 45 นะครับซึ่งจุดเด่นนะครับเนี่ยก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED คมชัดนะครับ แล้วก็มีระบบในเรื่องของการวัดการนอนนะครับ โอ้โห มี lifestyle blog ด้วยครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเราไปทำอะไรมากินกาแฟออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ เครื่องจะจำให้ แต่ว่าเราต้องใช้กับแอปพลิเคชันของ Garmin ในเรื่องของความคมชัดหน้าจอโอเค แล้วปุ่มนะครับจะเหลือแค่ 2 ปุ่มเท่านั้นก็คือปุ่มตรงนี้ที่เป็นแบบ Activity เวลากดปุ๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถจะเลื่อน bezel ได้นะครับ ก็คือจะเลื่อนไปปกติเลยคำสั่งต่างๆนะครับ ก็จะเหมือนกับตัวที่เป็นFenix นะครับ Fenix นะครับ เหมือนกันหมดเลยแทบจะทุกอย่างนะครับ รวมถึง Wallet ด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะเพิ่มเติมขึ้นมาคือ มันจะลดความเป็น นาฬิกาเพื่อสุขภาพแบบที่แท้จริงนะครับ คือมันจะเป็น daily มากขึ้น สีสันนะครับ ก็จะมีทั้งตัวนี้สี ที่เป็นสี ครีมครีมหน่อยนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็ยังมีอีก 2 สีนั่นก็คือ
ได้ไหมฮะ